สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับก็ตอนนี้นี่ผมมาอยู่ภายในพื้นที่ของวงเวียน 22 กรกฎาคมครับหรือที่ชาวบ้านเขาจะเรียกกันสั้นๆว่า วงเวียน 22 นะครับก็เป็น พื้นที่ที่อยู่ภายในเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายของกทมนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศในช่วงเวลาเย็นๆครับ ตอนนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปนี่เป็นเวลา 18:13 น.ครับก็ช่วงประมาณ 6 โมงเย็นๆแบบนี้นะ เนี่ยครับพื้นที่ บริเวณด้านภายในของวงเวียน 22 ครับช่วงเย็นก็จะมีผู้คนเนี่ยออกมาทำกิจกรรมครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็จะถูกจัดให้เป็นพื้นที่ของสวนสาธารณะครับในตอนเย็นๆก็จะมีคนมาออกกำลังกายครับเนี่ยครับอย่างครอบครัวนี้ก็มาเล่นแบดกันนะครับ แล้วก็จะมีคนมาเตะตะกร้อที่อยู่บริเวณด้านหลังตรงด้านนั้นนะฮะ บางคนก็มานั่งพักผ่อนนั่งคุยกันนะครับในช่วงเวลาเย็นๆบริเวณด้านหน้าผมตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัววงเวียนนะครับ ที่อยู่ภายในพื้นที่ของวงเวียน 22 กรกฎาคมนะครับ ตามประวัติที่ผมได้อ่านมานะครับก็จะเป็นการสร้างขึ้นเพื่อรำลึก ถึงเหตุการณ์ที่ไทยเนี่ยได้ประกาศเข้าร่วมในศึกสงครามโลกครั้งที่1นะครับโดยไทยเนี่ยประกาศเข้าร่วมในสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2460 นะครับซึ่งตรงกับสมัยของรัชกาลที่ 6 หรือว่าพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครับโดยไทยเนี่ยเลือกอยู่กับฝ่ายสัมพันธมิตรครับฝ่ายสัมพันธมิตรสมัยนั้นเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยชาติมหาอำนาจนะครับอย่างเช่นอังกฤษ ฝรั่งเศสแล้วก็สหภาพโซเวียตซึ่งก็คือรัสเซียในปัจจุบันครับสู้กับทางด้านของฝ่ายมหาอำนาจกลางนะครับซึ่งก็นำทัพมาโดยเยอรมันนะครับแล้วก็มีทางด้านของออสเตรียฮังการีครับซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย ฝ่ายสัมพันธมิตรก็เป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะนะครับโดยไทยเนี่ยเล็งเห็นนะว่าฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะจึงประกาศเข้าร่วมนะครับ ในพ.ศ. 2460 นะครับโดยได้ส่งกองกำลังทหารอาสาไปที่ทวีปยุโรปครับ ในสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยเขาจะมีสมรภูมิสู้รบกันหลักๆเนี่ยอยู่ที่ทวีปยุโรปครับส่วนสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยจะมีพื้นที่การสู้รบเนี่ยอยู่ทั้งในทวีปยุโรปแล้วก็ทวีปเอเชียนะฮะ เนี่ยคือประวัติตำนานคร่าวๆของ การสร้างอนุสรณ์สถานนะวงเวียน 22 กรกฎาคมซึ่งตั้งอยู่ภายในเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายในกรุงเทพมหานครครับ หลังจากที่ไทยได้ประกาศเข้าร่วมแล้วก็ฝ่ายที่ไทยเข้าร่วมเนี่ยเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะเนี่ยไทยก็ได้รับสิทธิประโยชน์หลายอย่างครับ หลักๆเลยก็คือการยกเลิกพวกสัญญาที่ไม่เป็นธรรมครับที่ไทยเคยทำไว้กับชาติมหาอำนาจครับอย่างเช่นสนธิสัญญาเบลลิงนะครับ ในช่วงที่ทำในสมัยรัชกาลที่4นะครับซึ่งทำกับอังกฤษครับในตอนนั้นเนี่ยไทยนี่ค่อนข้างจะเสียเปรียบทางการค้าแล้วก็เสียผลประโยชน์อย่างมากครับพอ ไทยได้มาเข้าร่วมในศึก สงครามโลกครั้งที่ 1 แล้วก็ได้รับชัยชนะแล้วเนี่ยก็ได้รับการแก้สนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมนะฮะ ส่วนบริเวณด้านนี้ก็จะเป็น บริเวณรอบๆครับของพื้นที่ วงเวียน 22 นะครับก็จะมีร้านค้าต่างๆมากมายนะครับแต่ก่อนเนี่ยจะเป็น พวกร้านขายอะไหล่ยางรถยนต์นะฮะ นะครับให้สังเกต บรรยากาศแบบรอบๆพื้นที่ของวงเวียน 22 กรกฎาคมนะฮะ เป็นพื้นที่อีกแห่งหนึ่งซึ่งเป็น พื้นที่ประวัติศาสตร์ของกรุงเทพมหานครนะครับตรงนี้นี่จะเป็นประวัตินะครับแบบคร่าวๆของวงเวียน 22 กรกฎาคมก็อย่างที่ผมได้ บอกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ สร้างน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ครับผู้ทรงนำประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2460 โดยเข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับ ซึ่งคำว่าวงเวียน 22 เนี่ยก็มาจากการที่ไทยเข้าร่วม ศึกสงครามโลกครั้งที่ 1 ในวันที่ 22 กรกฎาคมนั่นเองนะฮะ แล้วก็บริเวณของ รอบๆพื้นที่วงเวียน 22 เนี่ยเขาก็จะมีถนนทั้งเส้น 3 สายตัดผ่านนะครับ ถนนแห่งแรกเนี่ยก็คือทางด้านของถนนมิตรไมตรีครับส่วนถนนสายที่2เนี่ยก็คือถนนมิตรสัมพันธ์นะครับแล้วก็ถนนสายที่3เนี่ยก็คือถนนสันติภาพนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศในช่วงเวลาเย็นๆนะครับ ตรงนี้นี่เขาจะมาเตะตะกร้อกันนะครับผมเคยมาประมาณ 3-4 ครั้งนะก็มาในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้นะ ก็จะสังเกตเห็นจะมีเรียกว่าเป็นผู้คนเนี่ยมาออกกำลังกายมาเตะตะกร้อกันนะครับ เขาก็มาเตะกันเป็นประจำทุกวันนะครับ พื้นที่ตรงนี้นี่ก็ถูกจัดสรรปันส่วนครับให้เป็นพื้นที่ของสวนสาธารณะด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็น สวนสาธารณะประจำเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับ วงเวียน 22 นะครับก็ถือว่าเป็นสถานที่แห่งตำนานนะครับสถานที่เก่าแก่อีกแห่งหนึ่งในกรุงเทพนะครับ ผู้คนบางคนนี่เขาก็มานั่งพักนะครับมานั่งคุยกันบริเวณ พื้นที่ของวงเวียน 22 กรกฎาคมนะฮะ ตอนเย็นๆช่วงนี้นี่คนก็กำลังเลิกงานนะครับ ถ้าใครผ่านมาแถวเยาวราชนะครับผ่านมา แถบเขตสัมพันธวงศ์ป้อมปราบศัตรูพ่ายแถวนี้นะครับถ้าอยากจะหามุมมาพักผ่อน นะครับหามุมมานั่งพักก็แนะนำเลยครับตรงพื้นที่ของ วงเวียน22นะครับ แต่ก่อนนี่เขาจะเรียกกันว่าวงเวียนน้ำพุนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยไม่มีแล้วนะครับ ก็จะเหลือแต่เป็นอนุสรณ์สถานแบบนี้ครับ ตั้งอยู่เปล่าๆไม่มีน้ำพุเหมือนในอดีตอีกแล้วนะฮะ นะครับก็เป็นครั้งแรกครับที่ผมมาถ่ายคลิปบรรยากาศที่วงเวียน 22 กรกฎาคมครับซึ่งตั้งอยู่ในเขต ป้อมปราบศัตรูพ่ายของกรุงเทพมหานครนะครับเอาครับสำหรับคลิปการรีวิววงเวียน 22 กรกฎาคมก็คงจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ